นะครับ สวัสดีครับ มาฮอดตอนเช้า มื้อนี้อากาศสดใสดีครับ แดดกำลังออกเป็นมื้อแรกเลยมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเราสินึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียว แต่ว่าใส่เตาถ่านเนาะครับ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า หลังจากนึ่งข้าวเหนียวแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังกินกับข้าวมื้อนี้ เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเหนียวก่อนเด้อครับเด้อ
นี่ข้าวเหนียวแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับเนาะ
น้ำซาวข้าวนะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อ น้ำซาวข้าวครับ เก็บไว้
นะครับ หลังจากที่ค้างหวดข้าวไว้แล้วนะครับเนาะ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว ค้างหวดข้าวไว้ ในช่วงที่ถ่าข้าวเหนียวสุกนี่ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ เมนูที่สิเฮ็ดก็คือหมกปลากดครับ เนาะ สิเป็นหมกนึ่งเนาะครับ มื้อนี้เนาะ บ่ได้ใส่ใบตอง บ่ได้ห่อใบตอง นี่ปลากดของเฮา ปลากดบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ หมกใส่ข้าวเบือ นี่ครับ ข้าวหมาที่แช่ไว้นี่แหละครับ เอามาตำกับเผ็ดนะครับเนาะ ใส่ผักอีตู่ ตะไคร้เนี่ย หอมเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ว่าน้ำซาวข้าวเมื่อกี้นี้ เราบ่ต้องถิ่มนะครับเนาะ เอากรองเอา น้ำสะอาดมันข้างหน้ามันนั่นแหละ คือเราเอามาไว้ ล้างผัก ล้างผักนี่สุดยอดเลยครับ หลังจากล้างผักแล้วก็เราก็เอามาไป ล้างตัวปลาได้ด้วยนะครับเนาะเอามาล้างตัวปลานำเดี๋ยวเรา คั่วเราหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนอ่ะเดี๋ยวเราก็แช่ไว้ในน้ำ ข้าวหมาเรานี่เนาะแล้วเราก็มาล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งครับมันจะช่วยดับกลิ่นคาวได้พร้อมเนาะ ช่วยล้างได้ดีครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวจะมาหั่นปลาก่อนนะครับเนาะ หั่นปลาหั่นปลา เก็บผักออกก่อนนะครับ ไว้นี่ ไว้นี่ เดี๋ยวมา คั่วปลาก่อนคั่วปลากด นะแล้วก็จะมาหมกกินข้าวเช้านำกันนะครับเนาะ นะครับโอ้ ลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ลมพัดลมพัดเย็นดี อันนี้คือผ่าท้องแล้วเนาะ ผ่าท้องแล้วใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้น
ครับเอาลงแช่เลย เรื่อยๆนะครับเนาะตอนพอดีคำ โอ้คำใหญ่เพิ่นว่า
นี่ครับเอาลงแช่ไปเลย เนาะ นำเข้ามาเท่านี้เนาะ แช่แป๊บนึงแล้วก็ล้างทำความสะอาด เราไปตำเครื่องกันบัดนี้นะ ล้างมือก่อนแป๊บนึงครับ ล้างน้ำสะอาดครับบัดนี้ แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเอา ไป หมกไป ไปตำข้าวเบือกันนะครับเนาะแบบนี้เนาะ
หั่นตะไคร้ลงไปเลยนะครับ ตำตะไคร้กับ พริกแดงอันนี้เนาะ
ตำ ข้าวเบือ เผ็ดแล้วก็ตะไคร้นะครับเนาะให้มันเข้ากันให้มันละเอียดเด้อ
แหลกเสร็จแล้วก็ ปรุงไปเลยครับปรุงข้าวเบือไปเลย แล้วค่อยเอาปลาลงนะครับนะ ปรุงไปเลย ได้เขาเนี่ย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ ใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเลยครับเด้อ เครื่องมันเข้ากันนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ เข้ากันแล้วเอาปลาลงไปเลยครับ ลงไปตะโขกเลยนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เนื้อปลาเฮาหลายเราก็เอามาใส่ภาชนะข้างนอกเอาเด้อครับเด้อ อันนี้โซนเราเห็นแบบนี้เลยครับ เมื่อเข้ากันแล้วก็เอาต้นหอมลงไปเลย แล้วก็พระเอกครับ ใบแมงลักนะครับเนาะ ใส่ไปเลยนะครับเด้อ คนให้ต้นหอมกับผักอีตู่ให้มันเข้ากันครับ มันได้หอมหอม เรียบร้อยเดี๋ยวเอามาห่อหมกไปนี่ แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ หมก ก็อยากขี้ไล่จักหน่อยเนาะครับเนาะ คนผู้ให้เห็ดแต่ว่าแซ่บครับรับรองรับประกันความอร่อย แมวมาอีกแล้วครับ แมวมาอีกแล้วครับ มีคนมาซอยแล้วบัดนี้ หมกครับไปต่อครับ ใบเดียวป่ะ ปลาลายพดครับออกก่อน
นะครับเรียบร้อย ได้ไป6 หมกครับ เดี๋ยวไปข้างไฟก่อน เดี๋ยวไปใส่เขาก่อนเนาะข้าวเหนียวก็สุกแล้ว ใส่เขาแป๊บนึงครับ
ทั้งล้มพี่น้องเอ้ย ครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เรียบร้อยนะครับเนาะ ห่อหมกห่อหมก หมกปลากดนะครับเนาะ มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันบาดนี้นะครับเนาะ เรียบร้อยครับ ชิมกันเด้อครับเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเนาะโอ้แซ่บคักหลายครับ ครับแซ่บครับ มาเด้อมาเด้อครับเดี๋ยวนี้กินข้าวเช้านำกันเด้อครับเด้อ มาครับมา